สวัสดีครับครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้นะครับ อยู่กับน้าเบิ่มอีกแล้วครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วน้าเบิ่มไป ใส่จิ๊กุ่งกับดักจิ๊กุ่งนะครับ กับมีแฟนๆที่เป็นอยากจะหู้อยากจะหันว่าวิธีการทำกับดักจิ๊กุ่งเนี่ยเป็นทำอย่างไรนะครับ ส่วนนี้น้าเบิ่มก็จะทำมารีวิวให้ ผู้ FC ทั้งหลายเลยนะครับที่เป็นติดตามอยู่นะครับว่า วิธีการทำ กับดักจิ๊กุ่งหรือว่าจิ๊โก่งนะครับเอาไว้ใส่เนี่ย วิธีการทำเป็นอย่างไรมีอุปกรณ์อย่างพ่องครับโอเคครับเดี๋ยวน้าเบิ่มจะไป เตรียมอุปกรณ์กันครับแล้วติดตามชมกันครับว่า อุปกรณ์นั้นมีอย่างพ่องวิธีการทำเป็นอย่างไรและหน้าตากับดักเป็นอย่างไรครับโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะครับในการทำก็อุปกรณ์ก็จะมีคีมนะครับ มีไม้บรรทัด เทปพันสายไฟครับ นอกจากมีกิ๊บ เขาเรียกว่ากิ๊บต่อสายไฟ แบบที่เป็นแบบหนาก็ได้ครับหรือว่าเป็นแบบบางก็ได้นะครับ ครับ ต่อสายไฟแล้วก็ท่อ PVC ขนาด6หุ่นครับ ตัด ยาวประมาณ10เซนนะครับประมาณ10เซนนะครับ แล้วก็ ฝาเครื่องดื่มที่มัน พอจะสวมกับ6หุ่น อุปกรณ์6หุ่นนี้ได้นะครับ เรามีลวดครับลวดมัดของหรือลวดอุปกรณ์ก่อสร้างก็ได้ครับ แล้วผมจะตัด ขนาด 6-7 เซนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นที่เราตัดต่อเนี่ยเมื่อได้ขนาดกับ60 เซนแล้วนะครับอย่างนั้นเรา ด้านนี้ที่เราจะเอา ทำเป็น ทางเข้าเราเอาครับใบเลื่อยก็ได้หรือว่าเอาคีมก็ได้ครับ เพราะว่าคัดทางล่างๆเนี่ยมันมีความจ๋านะครับ มันลื่นนะครับตัวนี้นะครับ ที่ผ่านมานะผมจะ ทำ ไว้อันนี้สาธิตดูนะครับ เขาจะเอาใบเลื่อยแหละเอาโคมด้านโคมที่คัดด้านนี้ครับ คัดด้านนี้ มันมีรอยครับ มันจะจ้าหรือมันจะเป็นสากๆนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ เอาลวด ที่เขาตัดไว้ ตามขนาดประมาณสัก 6-7 เซนครับดัด ให้มันตรงนะครับ ดัดมันตรง นะครับ เราก็ดัดให้เป็น ได้อย่าง ลักษณะนี้นะครับ ตัดจากไหนครับตัดจากนี้ครับ นะครับ นี่ครับ ตัดทางได้ขนาด ส่วนที่มันนี่กันเดี๋ยวเขาจะใจกิมตัด ครับผมไปเอากีมมานะครับ ตัดส่วนที่ขาดเกิน นี่ฮะ มันก็จะได้ สภาพนี้นะฮะ ลักษณะประมาณนี้ แต่ง ก็แต่งมันเป็นเหลี่ยมดีๆนะ นะฮะ ขนาดนี้นะครับ แล้วเขาก็จะม้วนนะครับ ม้วนแผ่น ใช้ครีมกลมนะครับหรือครีมนี่ก็ได้ม้วนครับ ม้วนเพื่อจะให้ ลวดนะ ตัวนี้ ใส่เข้าไป นี่ฮะ เป็นอย่างอิสระอย่างนี้ นะครับ ไม่นะครับ อิสระอย่างนี้ นี่ครับ แล้วก็ม้วนเป็นตัว ยูเข้ามานะครับ สภาพนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าในต่อที่เขาเตรียมไว้ นี่ ครับ สลักไปแล้ว ได้ก็ได้ในสภาพเป็นอย่างนี้ครับข้างใน เห็นครับ เนี่ย ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ แล้ว เวลาเขาใส่นะครับ ลิ้นจะตกอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาจิกกุ้งเข้าไปมันจะดันตัวนี้เข้าไปครับ ดัน เข้าไปพอจะออกมามันออกมาได้ครับ มันจะติด ไอ้ ลิ้นตัวนี้ไว้ครับ ถอยออกมาถอยมาได้ติดครับ คล้ายๆเป็น เขาว่า เข้าทางเดียวนะครับหลังจากนั้นเราก็เอา เทปพันสายไฟนะครับ พันล็อกตัวนี้ไว้ ล็อกตัวนี้ไว้ครับ มือมันรุดมาได้ครับ นะฮะ แค่นี้ ได้หนึ่งหลังหลังจากนั้นเขาก็เอา ครับ อันนี้ปิดถ้าเกิดอันใดเนี่ย ถ้าเป็นฝา M100 นะครับมันจะเข้าพอดี แต่ถ้าเป็นฝาอื่นมันก็เข้าได้มาได้ตรงติดเกี่ยวเขาต้องแต่งครับ ใช้ครีมบีบให้เกี่ยวมันล่มครับ บางชุดมันล่ม นะครับ จะเป็นสภาพนี้ เวลาใส่ก็ นี่ครับจะเข้าพอดี ครับหลังจากนั้นก็เขาก็เอาอย่างครีมก็ได้หรือ แปรงเข้าไปครับ นี่ฮะ มันเป็นรูอย่างนี้ครับ นี่ได้หนึ่งหลังแล้วครับ แค่นี้ก็เซ็ตนะครับเป็นอันเรียบร้อยครับ รีวิว ในการทำ ครับ อีกหลังหนึ่งก็คือสมมติว่าเราผมพับไปเตรียมไว้แล้วเนาะ ครับเตรียมไว้แล้ว บางคนอาจจะใช้คลิปสายไฟที่มันสำเร็จก็ได้มันจะม้วนง่ายครับ แต่ถ้ามีแบบนี้ก็ แบบแบนอีกอะได้นะครับ แบบแบนนี้ก็ได้ ครีมตัด นี่ฮะ ก็ม้วน ครีมม้วนครับ นี่มันเป็นห่วงนี่ฮะ ห่วงนี้นะครับมาอ้าออก เราก็ใจ ห่วงที่เขาเตรียมไว้ที่นะ ใส่เข้าไป แล้วก็กีมบีบ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดัดตรงนี้ให้ตรง แล้วก็ใช้นี่ม้วนครับ เพื่อจะเสียบใน ท่อ แฟนๆท่านไหนอาจจะดูบัตันก็ ทำให้ดูอีกรอบนึงเนี่ย ลักษณะนี้ ม้วนลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ซุกเข้าไปในต่อเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ถ้าแบบนี้ก็จะแข็งแรงทนทานหน่อยนะครับ เนี่ย ลักษณะก็เป็นอี แล้วลิ้นมันเปิดก็เปิดอีนะครับ เนี่ยก็จะปิดอีกครับ อุ้ย ทีมกล้อง แล้วนะครับเอาเทปพันสายไฟครับเหมือนเดิมครับ พันล็อกไว้ให้มันรุดครับ แค่รอบสองรอบอยู่แล้วครับ นี่ฮะ ครับหลักการก็คือง่ายๆเวลา รูจิ๊กุ่งนะครับพอใส่ ครับพอใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็เอาดินกบๆนะครับ ด้านนี้ก็จะออกมานะ ด้านนี้ก็คือ ลมก็จะเข้าด้านนี้นะครับ เวลาจิ๊กุ่งมันก็จะดันลิ้นตัวนี้ครับ ดันเล็กตัวนี้ดันเข้าไป หลักการคือจิ๊กุ่งก็คือว่า เวลามัน เขาเปิดหูมันลมก็จะเข้าไปหามันครับมันต้องออกมาปิดหูเพื่อ ป้องกันตัวเก่าป้องกันแมงอย่างเข้าไปทำลายมัน มันออกมาปิดครับมันก็เข้ามาตีรูที่เขาเตรียมไว้ ครับ เข้าแล้วก็ตอนจะออกมาได้ครับเพราะลวดตัวนี้ดักไว้ครับ ตอนเข้าคือดันตัวนี้เข้าไป นะครับ เพราะมีลมเข้าตรงนี้ที่เขาเจาะไว้ครับ มันจะออกมาปิด นะครับหลังจากนั้นได้หลังที่สองนะครับ แล้วก็บีบนี่ถ้าเป็น M100 มันจะเข้าพอดีนะครับ <coughs> ตอนนี้กับมันเข้าเฉพาะตั้งปลายเข้ากับปรับยุคนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เจาะ แค่นี้นะครับ จิกุงก็ออกมาได้ละ ทำไปอย่างนี้ครับถ้าเปิดทำขายก็หลังละ อันละ5 บาทนะครับตามท้องตลาดถึงทำขายกัน แต่อันนี้ครับเก็บเศษท่อที่มัน เหลือใช้หรือว่ามาได้ใจแล้วเอามาทำเป็น มีมูลค่า กับดักจิ๊กุ่ง โอเคครับแฟนๆท่านไหนลองไปทำดู ว่ากับดักจิ๊กุ่งทำอย่างไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะเบิ่มด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าขอติดตามชมว่า ถ้าผมไปใส่กับดักจิ๊กุ่งมันจะได้ก่อครับ โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ